สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะพบกับ Baantiwa อีกเช่นเคยค่ะวันนี้จะชวนเพื่อนๆมาทำแหนมเห็ดนางฟ้านะคะ แหนมเห็ดวันนี้ไม่ใช่เป็นสูตรธรรมดานะคะเป็นสูตรที่ไม่มีคาร์โบไฮเดรตค่ะเรียกว่าเป็นสูตรคีโตค่ะ แต่รสชาติของแหนมเห็ดวันนี้นะคะไม่ได้แตกต่างกันกับแหนมเห็ดสูตรปกติเลยค่ะ วิธีทำก็ง่ายแสนง่ายนะคะเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากนะคะเราจะนำเห็ดนางฟ้านะคะจำนวน 250 กรัมล้างทำความสะอาดนะคะจนสะอาดจากนั้นก็นำขึ้นมาพักให้เขาสะเด็ดน้ำก่อนนะคะหลังจากนั้นก็นำเห็ดมาฉีกเป็นเส้นๆนะคะเพื่อนๆสามารถฉีกเป็นเส้นฝอยๆเล็กเท่าไหร่ก็ได้นะคะตามความชอบกันเลยค่ะ หลังจากที่เรานำเห็ดนะคะมาฉีกเป็นเส้นๆเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะจัดเห็ดที่ได้นี้นะคะลงในซึ้งค่ะเพื่อที่จะเตรียมนึ่งค่ะ นำเห็ดที่ฉีกเป็นเส้นๆเรียบร้อยแล้วนะคะทั้งหมดจัดลงในซึ้งค่ะจากนั้นเราก็ไปนึ่งกันค่ะ เราจะนำเห็ดทั้งหมดไปนึ่งด้วยไฟแรงนะคะเราจะนึ่งนาน 15-20 นาทีค่ะหรือว่าเห็ดสุกเลยนะคะ เมื่อครบเวลานะคะเห็ดสุกเรียบร้อยแล้วเราก็ยกลงค่ะจากนั้นก็พักเห็ดไว้ให้เขาเย็นสนิทนะคะ จากนั้นเรานำเห็ดทั้งหมดที่เย็นสนิทแล้วนะคะลงในชามผสมค่ะ นำกระเทียมสับนะคะที่สับหยาบๆนะคะจำนวน 20 กรัมใส่ลงไป เติมเกลือนะคะจำนวน 1 ช้อนชาค่ะใส่ลงไปในชามผสมนะคะ วันนี้เราจะทำให้แหนมเห็ดมีความเปรี้ยวด้วยนมคีเฟอร์นะคะถ้าเป็นสูตรปกติก็จะใช้วิธีการหมักด้วยข้าวค่ะแต่ว่าสูตรนี้เป็นสูตรที่ไม่มีคาร์โบไฮเดรตนะคะเราจะไม่ใช้ข้าวนะคะเราจะใช้นมคีเฟอร์ที่เพื่อนๆเห็นนะคะที่เป็นเม็ดๆสีขาวนั้นก็คือคีเฟอร์ grain ค่ะ ส่วนที่เรากรองลงมานะคะด้านล่างก็จะเป็นของเหลวที่เรียกว่านมคีเฟอร์ค่ะเราจะนำส่วนนี้นะคะ นำมาใส่ในส่วนผสมของแหนมเห็ดวันนี้ค่ะเราจะใช้จำนวน 1 ช้อนโต๊ะนะคะใส่ลงไปจากนั้นก็คนส่วนผสมทุกอย่างนะคะให้เข้ากันค่ะวิธีการคนเราจะคนด้วยน้ำหนักมือนะคะแรงๆเลยค่ะให้เห็ดมีความนิ่มนะคะถ้าเราไม่ใช้วิธีการคนเพื่อนๆสามารถใส่ถุงมือนะคะแล้วก็นวดด้วยมือนะคะเห็ดจะได้นิ่มได้เร็วยิ่งขึ้นค่ะเราจะเติมความเผ็ดด้วยพริกสดได้นะคะหรือเพื่อนๆไม่ชอบไม่ใส่ก็ได้ค่ะ เราคนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะจากนั้นเรามาบรรจุใส่ถุงเลยค่ะ จากนั้นเราจะนำเห็ดที่ได้นะคะ ตักใส่ถุงแกงค่ะ เพื่อนๆสามารถใช้ถุงเล็กถุงใหญ่ก็ได้เลยนะคะ ตามใจชอบเลยค่ะ เมื่อตักใส่ถุงเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะกดเห็ดลงไปให้จนถึงก้นถุงเลยนะคะ จากนั้นก็ไล่อากาศออกเล็กน้อยค่ะ จากนั้นพับปากถุงนะคะ ปิดให้สนิทค่ะ เราจะใช้หนังยางรัด2ด้านนะคะ แบบนี้ค่ะ ปิดให้สนิทค่ะ ก็จะได้ห่อแหนมเห็ดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการห่ออีกวิธีหนึ่งค่ะ จากที่เราตักเห็ดใส่ถุงแกงเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะกดเห็ดลงไปจนถึงก้นถุงค่ะ ไล่อากาศออกเล็กน้อยนะคะ หลังจากนั้นเราก็บิดปากถุงค่ะ เพื่อให้สนิทนะคะ จากนั้นเราก็ใช้หนังยางรัดอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็จะเป็นวิธีการห่อแหนมนะคะ อีกวิธีหนึ่งค่ะ ที่ทำได้ง่ายๆเลยนะคะ เมื่อห่อเห็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะวางเห็ดไว้แบบนี้ค่ะ ที่อุณหภูมิห้องนะคะ นาน 12-24 ชั่วโมงค่ะ แล้วแต่อากาศในแต่ละวันนะคะ ถ้าอากาศร้อนก็ใช้เวลาไม่นานค่ะ ประมาณ 12 ชั่วโมง แต่ถ้าอากาศเย็นนะคะ ก็จะใช้เวลานานขึ้นค่ะ ยิ่งใช้เวลานานแหนมเห็ดก็จะมีความเปรี้ยวมากยิ่งขึ้นนะคะ เมื่อครบเวลาแล้วนะคะ เราก็นำไปจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ แหนมเห็ดสูตรคีโตนี้ รสชาติไม่ได้แตกต่างจากแหนมเห็ดสูตรปกติเลยนะคะเพื่อนๆ มีความอร่อยเหมือนกันเลยค่ะ และวิธีทำก็ไม่ได้ยากเลยนะคะ ทำได้ง่ายๆที่บ้านกันเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ Baantiwa ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ